อ่ะคิวต่อไปครับ เด็กก้า อ่ะแปดสามครับ อืมอืม เอาเคียงสองเลย อ่ะ เคียงสองเลยเคียงสองเลย ไอ้เล็กสายมันโอ้ท็อปแท็บสอแสบดากกะมีตัวนี่ <laughs> สติกเกอร์เพิ่นมาแต่ทางหุ่นนะครับ สอแสบดาก หรือว่าตีเล็กสายมัน ช่อง YouTube ดังนะครับ ทางสารคามนะครับสอแสบดาก ท็อปแท็บ ไฮโซ หรือว่าจะเป็นตีเล็กสายมันนะครับทางบุรีรัมย์ เอา มาแต่ใส่ระบักดำ อืม อ่าตื่นหมดเลย มาดมกัน อ่ะ แพ็คคู่เลยพี่น้อง นะเบิ่งความรอ ไผรอก็กัน อ่ะพอๆกันนะครับรุ่นเดียวกันนะครับ ความแรง ร้อยเก้าห้า โอ้ จัดเต็มกองพี่น้อง เอาแปดสามครับ อือ อือเอา เข้าไป เออโอ้โห มองนี้ต้องมาเสริมใหม่ <laughs> เพราะว่ามันมันอยากโลมหรอนะครับฟังนี่ เสริมใหม่จักหน่อยครับ เดี๋ยวแมคโครเขามาแต่งจักหน่อยนี่ รถจังสิบ่ได้เอียงนะครับ ครับผม
ช่องไหน ป๋าช่องไหน
โอ้สมบัติ ดั้มซิ่งครับ
สมบัติดั้มซิ่งครับ
แมน
เดี๋ยวเดี๋ยวผมติดตาม
โอ้ทีมงานคือหลายแต่
ไม่นี่ผมว่าตัก
รถ
สี่โมงเช้าได้ร้อยห้าสิบบาทเรา
บ่รถนี่ถือว่ายังยังยังเจ๋งอยู่
เจ๋งแล้วครับ
แมนแมนเจ๋งเจ๋ง
เดี๋ยวผมติดตามครับ
ครับผม <laughs> อ่ะ ทีมงานมาแต่ทางธวัชบุรีครับ ผมก็บ่ได้ไป ทางคุณจักเถื่อพี่น้อง ส่วนมากก็จะไปทางคุณท่องราชภัฏนะครับธวัชเฮาบ่ได้ไปจักเถื่อ ทีมงานทางธวัชนะครับวันนี้ ทีมงาน ป๋าแอด นะครับทีมงานป๋าแอด โอ้ทีมงานเป็นรถเยอะครับ เก้าคันนะครับ โอ้ลมแห้งพี่น้องมื้อนี้ไง อ่ะยังบ่พอครับยังบ่พอ โอ้ตักมือหนึงนี่บ่ธรรมดาพี่น้อง ถือว่าเครื่องยนต์เพิ่นยัง ใส่โอเคอยู่ ปั๊มก็ดีนะครับบ่มีโหลดเลย ยังมีใส่กันอยู่นะครับ เอ้ยโอ้ จัดเต็มแล้ว นี่จุดนี้นะครับมันเอียง อีซูซุ เอาหัวการ์ตูนครับ จากแรกเนาะนี่หัวการ์ตูนนี่ หัวหน้า จากแรกครับรถไหม
ร้อยเจ็ดห้าครับ
ร้อยเจ็ดห้าบ่นี่โอ้ว่ามันร้อยเศร้าแม่นตัวนี่เปลี่ยนเครื่องบ่หรือเปลี่ยนหัว
มันเป็นรถออกมากครับ
บ่โอ้ อะ โอ้ร้อยเจ็ดห้าพี่น้องร้อยเจ็ดห้าครับ ร้อยเจ็ดสิบห้าหัวการ์ตูน โอ้ ผมเราว่าเป็นร้อยยี่เว้ย อ่าเพิ่นเปลี่ยนเปลี่ยนมาจังซี่นะครับเนาะรถ อ่าเปลี่ยนเครื่องมา หรือจะจะเปลี่ยนหัวมานะครับ โครงสร้างเป็น เอ็น พี อาร์ นะครับ แต่ว่าเครื่องยนต์เป็น ร้อยเจ็ดห้านะครับ เอา สบายครับร้อยเจ็ดห้าบ่มีปัญหาครับซ้ำนี่ เนิร์ดกระสูไว้ เริ่ม โอ้เพิ่นตักแต่ละมือแต่ละเว้นนี่มือละร้อยกว่านะครับร้อยกว่าเที่ยว แต่ว่าบ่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 รู้ว่า แล่นกันเที่ยวเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวต้องไปถามป๋าสงซะก่อน ผู้เพิ่นรับเหมานะครับป๋าสง อ่าทีมงานสังวานนะครับ อ่าห้างหุ้นส่วนจำกัดสังวานนะครับ เอ็น พี อาร์ ร้อยเจ็ดห้านะครับ โอ้ใส่หลายอยู่พี่น้องใส่หลายอยู่ ไปเออ นี่ เอา เอา โอ้ นี่มองนี่อยากล้มครับมองนี่อยากล้ม แต่ว่าต้องเบี่ยงมาทางนี้จักหน่อยนะครับบ่ล้ม โอ้หุ่นล่อชิวกันหลายขนาดเลยพี่น้องเอ้ย อันนี้ เอาอย่า นายักษ์ นายักษ์ จักแรกเลย หน้ายักษ์นี่จักแรกนี่ อ่ะหัวหน้า จักแรกมาครับ อ่ะ ถามเนี่ยจักแรกนะครับนี่ แม่น ร้อยสิบห้าเฮาบ่โอ้แต่ว่าเปลี่ยนหน้าใหม่เห็นบ่เปลี่ยนหัวใหม่ เอ็น พี อาร์ บ่ครับ โอ้ เอ็น พี อาร์ ครับ เอ็น พี อาร์ โอ้ยังมีร้อยสิบห้าอยู่ครับ นี่โอ้เพิ่นเปลี่ยนเป็นฮิโน่หน้ายักษ์ไซนะครับ เอ็น พี อาร์ ร้อยสิบห้า ยังแรงยังแรงครับยังใส่กันอยู่คือเก่านะครับนี่ โอ้ซ้ำนี่ก็รออยู่พี่น้องเลยใส่หน้าไม้นะครับ ไปเบิ่งเครื่องยนต์เพิ่นนะครับ เครื่องยนต์ยังแรง อ่า โอ้ เอาไป ไหวบ่ร้อยสิบห้า เออเอา โอ้ เออ โอ้ สบาย อ่า ราคาเที่ยวทอกันพี่น้อง อ่ะพี่รอเข้าครับ ร็อกกี้ เครื่องน่าจะเป็นร้อยเก้าห้านะครับ โอ้ผมติดใจนี่ครับ เครื่องยนต์ยังแรงเลย คุณปู่ คุณปู่ยังแรง ปั๊ม เค สาม นะครับ เค สาม วี เครื่องยนต์หกสูบ เราเดินไฮแจ็คนะครับ แจมอยู่ อยากย้อนแสงจักหน่อยพี่น้องฟังนี่นะครับ สุราสี่สิบดีกี้ว่าสั่น เอา พี่ล็อกไหวไหม เอายังพอพ่อครับแถม เออ เออมีลั่นครับมีลั่น อืม เอา เออ โอ้โห มีลั่นพี่น้องมีลั่นแล้ว อ่ะแฟดซี่ครับ เดี๋ยวสิพาพี่พน้องไปเบิ่งหม่องเพิ่นเทอยู่นะครับ เพิ่นเอาไปเท ถนนนะครับ อ่าเฮ็ดถนนใหม่ อ่าเส้นทางระหว่าง บ้านหนองจอกนะครับไปดงแจ้งนะครับพี่น้องทุบสะพานสร้างใหม่ ปรับระดับถนน ให้สูงขึ้นอีกนะครับ อ่าเพราะว่าน้ำท่วมทุกปีครับมีงบประมาณมาสร้างปีนี้พี่น้อง อ่าเฮาก็สิได้สัญจรแบบ อ่าบ่ต้องย่านน้ำนะครับเพราะว่ามาย่ามไหนก็น้ำท่วมนะครับ อ่าต้องชะลอการเดินทางกัน เอ่ออาจจะเกิด อันตรายในการเดินทางนะครับคันน้ำท่วมถนนพี่น้อง อ่าปีนี้มีงบมาสร้างแล้วนะครับ จัดสร้างให้พี่ให้น้องได้สัญจรกันแบบ บ่มีปัญหานะครับ อ่า อยู่บ้านหนองจอกนะครับ ตำบลเล่าน้อยนะครับ อำเภอเสรภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดเฮา เส้นทางระหว่างหนองจอกดงแจ้งนะครับพี่น้องมีงานก่อสร้างถนนเด้อพี่น้อง เดินทางก็ ระมัดระวังนะครับมาฮอดจุดนี้พี่น้อง เบิ่งป้ายดีๆนะครับ เพิ่นก็สิมีป้ายบอกอยู่ดอกว่างานก่อสร้างถนน หรือว่า ให้พี่ให้น้องระมัดระวัง อ๋อสามชานะครับ <laughs> เออเต็มแล้วพี่ล็อก อ่า สายล็อกครับสายล็อก เอ้ย แปดสี่ครับ เออย่าเนืดแล้วเนืดแล้ว โอ้ หมอก๋วยเตี๋ยวครับหมอก๋วยเตี๋ยวไง โอ้รุ่นใดเนี่ยจัมโบ้เลยครับนี่ <laughs> รุ่นจัมโบ้ ร้อยเก้าห้าครับ หกเจ็ด อี หนึ่ง สำหรับเด็กก้า เออ อ๋อมีปุกจีอยากสอดอยู่นะครับ แต่ว่ากันหนาอยู่นะครับหนาอยู่หนาอยู่ บูมอาร์มก็ ถือว่ายังสมบูรณ์อยู่นะครับ ส่วนกระบอก ไฮโดรลิกก็อยากมีซึมนะครับอยากมีซึมอยู่ สำหรับบอกไฮโดรลิกนะครับ บูมบนาสิมีปัญหาครับ แต่ว่าอาร์มนี่ อยากมีซึมแล้วนะครับ ปุกกี้ซีฟันนะครับ เฟรมก็ ถือว่ายังใส่ได้อีกโดนอยู่ดอกพี่น้องนะครับ อืม ตัวเดินก็เป็นไฮแดกนะครับหรือว่าสป็อกเก็ตโซนี่ก็ อ่ายังเหลืออยู่นะครับเอาหมอก๋วยเตี๋ยวไง เด็กก้า อือ ไป อ่ามิตซูบิชิครับ มิตซูบิชิ โอ้ลูเลอร์นี่ใส่เจ็ดลูกนะครับพี่น้องโอ้ หนึ่งสองสามอ่ะ ใส่ลูเลอร์เจ็ดลูกนะครับ ผมว่ามันหกลูกว่าแมนพี่น้อง ใส่ลูเลอร์นี่เจ็ดลูกนะครับรองรับการกระดก อ่ากันบอกเจ็ดก็ถือว่า ยังใส่ได้อีกโดนอยู่ ใส่ลูเลอร์ตัวเดียวนะครับรองรับโซ่ ใส่แคเรียหรือลูเลอร์ ใส่แคเรียนะครับ เป็นปูซามูไร ไป เออ อ่ะนี่จุดนี้แหละพี่น้องอย่างเงือจักหน่อย อ๋อ อืม ดินนี่เหลือๆครับสำหรับพื้นที่ดินที่สิเอาไปถมนะครับ อ่าจุดเดียวนี่น่าจะพอนะครับเพราะว่า เจ้าของหน้านี่เพิ่นให้ เบิดเลยนะครับขึ้นไป ด้านหลังเฮานะครับ แมนเบิดพี่น้อง สำหรับดินที่สิเอาไปถมนะครับทีมงานเพิ่นสิขุดออก อ่าลอกออกให้นะครับ ส่วนที่มันสูงๆ แซงได้แซง อูสงวนศักดิ์ รอทีเดียวนะครับขันมาแต่ทางสงวนศักดิ์พี่น้อง อ่ะเดี๋ยวไปเบิ่งเครื่องยนต์อีกทีหนึ่งพี่น้อง พี สี่ร้อยรุ่นห้านะครับ เอา อีกทีหนึ่ง โอ้โอ้เอาเต็มกล่องพี่น้อง เต็มกล่องไปเลย เอาเลยครับ ไง ไงกุ๊บ เก่งตัวใหญ่ อือ
เด้มันสิเด้นี่
เออ
ปลาคอนี่ยังจังโตใหญ่
โอ้โอ้ ปลาคอตั้งหากโอ้พี่พี่
ปลาคอก็ปลาดุก
โอ้ตัวใหญ่ครับปลาคอใหญ่ โอ้ โลละสองร้อยเศร้า
บ่ โลละร้อยกว่า
โอ้พ่อซื้อพ่อซื้อครับ โอ้ไงพี่น้องอยู่แท่งนี่ ผู้เพิ่นมาทำงานอยู่นี่แหละครับเพิ่น มาเฮ็ดสะพานนะครับเพิ่นพอดี พี่น้องเฮาทาง บ้านเพิ่นสูบ สูบน้ำใส่หน้านะครับ เลยได้ปลาพร้อมพี่น้อง ก็เลยไปซื้อนะครับซื้อปลา โลละร้อยร้อยยี่สิบนะครับปลาคอปลาเข็ง เอ็น พี อาร์ หัว เอ็น พี อาร์ ครับแต่ว่าเครื่องร้อยเจ็ดห้าพี่น้อง เออ อ่ะวันนี้พอกันทางช่อง YouTube สมบัติ ดั้มซิ่งคือเก่าพี่น้อง อยู่กับทีมงาน รถ หกล้อนะครับ ทีมงานป๋าแอ๊ดธวัชบุรี นะครับทีมงานเพิ่นเพิ่นนี่ รถดำแลนเก้าคันนะครับ